วันนี้นะครับผมเอา iPhone สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับเรียงกันแบบนี้เลยนะ มาถ่ายรูปแข่งกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่า iPhone แต่ละรุ่นเนี่ยภาพออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับผมมาเริ่มที่อันแรกเลยนะครับกับ iPhone สิบเอ็ด นะครับผมเปิดตัวมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับผ่านมา สาม ปีได้แล้วนะ ภาพที่ได้ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ต่อมานะครับผมกับ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับเปิดตัวมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่า สอง ปีนี้เองนะฮะ ซึ่ง iPhone สิบสอง Pro Max นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับที่มีกันสั่นเข้ามาในเซ็นเซอร์ แต่ว่าจะมีแค่ในรุ่น Pro Max เท่านั้นนะครับ ช่วยลดการสั่นไหวเวลาถ่ายภาพนะครับ ภาพที่ได้ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ต่อมานะครับกับ iPhone สิบสาม Pro Max นะครับ เปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าปีที่แล้วที่ผ่านมานี่เอง รุ่นนี้นะครับผมมีกันสั่นใส่เข้ามาให้ใน iPhone ทุกรุ่นแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่ใน iPhone สิบสาม นะครับ ก็คือระบบฟิลเตอร์นั่นเองนะครับ ที่เราสามารถที่จะปรับสีภาพของเรานะครับ พอถ่ายออกมาปุ๊บได้แบบที่เราต้องการเลย ซึ่งในที่นี้นะครับผมปรับให้มันอมฟ้าไว้นิดนึงนะครับ เพราะปกติ iPhone พอถ่ายออกมาแล้วมันจะอมเหลืองนะครับ ผมก็เลยปรับให้มันอมฟ้าชดเชยกันไป มันจะได้ออกมาพอดี ภาพที่ได้ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับผม และสุดท้ายเลยครับกับ iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับผมที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานนี้เองนะครับสดๆร้อนๆเลยใน iPhone สิบสี่ นี้นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับที่มีการเปลี่ยนระบบกล้องยกชุดเลยนะครับจากความละเอียด สิบสอง ล้านเนี่ยเขาเพิ่มไปเป็น สี่สิบแปด ล้านเลยนะ มาดูกันดีกว่าครับว่าสีที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนกัน อ่ะเราก็เอา iPhone ทั้ง สี่ รุ่นขึ้นภาพมาเทียบกันแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าภาพทั้งหมดไม่ผ่านการแต่งอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ คุณชอบภาพแบบไหนที่สุดนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ